สวัสดีช่อง Honey Channel ครับ วันนี้มาตีผึ้งเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ อยู่ข้างหน้านี้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อยู่ไม่สูงนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวอ่อนไหมนะครับ แต่ว่าทรงน่าจะแก่มากนะครับผม เพราะว่ามันยานนะครับ ยานมากเลยนะครับผม ไปลุ้นกันที่หัวน้ำนะครับ คิดว่าหัวน้ำน่าจะใหญ่นะครับ ถ้าแก่ๆแบบนี้นะครับ ไปครับผม มุมสูงครับ ควันเป่าไปเรียบร้อยแล้วครับผม ดูรังครับ ใหญ่นะครับ หัวน้ำสวยครับผม หัวน้ำครับ ใหญ่นะครับผม ขอแต่หัวน้ำนะครับผม รังไม่เอาครับ เดี๋ยวตัดมาลุ้นกันนะครับ มีพี่คนที่เจอไว้นะครับผม แกมาดูนะครับ จะตัดหัวน้ำมาลุ้นครับ ตัดยากนิดนึงนะครับผม เป็นกิ่งบังนะครับ กิ่งนี้มันจะบังนะครับผม เดี๋ยวปาดเกสรกันครับ เกสรนะครับผม ดูก้อนหัวน้ำครับผม ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปตัดดีๆนะครับ เดี๋ยวจะหลุดเอา ยากนิดนึงครับผม ต้นมะขามเทศนะครับ น้ำเยอะครับผม ต้องระวังนะครับ แล้วตัดหัวน้ำครับผม ออกมาแล้วครับผม ดูหัวน้ำครับ ใหญ่นะครับผม ใหญ่มากนะครับ น่าจะประมาณ 7 โลได้นะครับ คิดว่านะครับ 6-7 โลนะครับ เพราะว่ามันหัวใหญ่จริงๆนะครับ รังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหัวน้ำใหญ่นะครับ สุดยอดเลยนะครับผมรังนี้ ทีแรกนึกว่าจะยาวเป็นเมตรนะครับ เพราะว่าเห็นไกลๆนะครับผม มันเป็นยานๆลงมานะครับ พอเข้าไปดูไม่ใหญ่ครับ เล็กแต่ว่าแจ๋วนะครับ นี่นะครับ ไปครับผม วันนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ